ถือว่าตอนนี้ราคากำลังดีครับ ราคาถูกตีง่าย ไม่มีอะไรหนักใจเท่าตอเรสละ เราผ่านตอเรสมาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลายเป็นว่ากิจกรรมไม่เข้านะครับสำหรับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย Team of the Year
Nope.
ในเมื่อกิจกรรมไม่เข้าเราก็จะแบ่งงบมา ซะหน่อยหนึ่งแน่นอน เปิดทีบายทีบายพอ ตีมค้างว่ะ
สามตัว บอกพี่โอ๊คขายมา
<laughs> ไม่แพ้ครับเสมอ <laughs> ไอ้เหี้ยเลวานมีสามตัวไอดีนี้มันบั๊กเลวานแล้ว เพราะว่าพี่เขาเปิดเอง
จริงจริง เนี่ยก็พอดี
พี่เขาเปิดเองนะเว้ยสามใบ พี่เขาเปิดเองใบหนึ่งอะได้เลวานไอจุ๊บใบหนึ่งผมใบหนึ่งเลวานสามตัว คือไม่ให้เล่นตัวอื่นเลยไอดีนี้เล่นแต่กองหน้า ตัวมันก็ดีนะ เออ ตัวมันดีคือที่คือคือที่ผมช็อกคือแบบไอ้แค่ตัวมันตัวท็อปแบบว่าไอ้นี่เลยเขาอาจจะ นิดเดียว บวกห้าโรเบิร์ตไอ้เหี้ย